สวัสดีครับมาพบกับพวกเราในช่องน้องมากมี Elephant Thailand ครับ นี่น้องมากมีกลับมาจาก ช่วยช้างตกงานอยู่ที่หมู่บ้านชาวเขาอันนี้ก็ จนมืดค่ำเลย ก็พาน้อง มาอาบน้ำกินน้ำครับ วันนี้ฝาก พี่ควานดูแลฝากน้าครับน้า เจ้าของ ทางเกสรครับ ให้แกดูแลให้ ดูแค่ให้กินยาจนอ้วนกลมดิกแล้วครับ ดูแลน้องมากมีดีมากครับ ฝากหนึ่งวันครับ นี่ก็ปล่อยให้เขาเดินเล่นออกกำลังกายครับดูเขาจะไปเล่นอะไร ต้องขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี นะครับขอบคุณ ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่เข้ามาอุดหนุน เพจน้องมากมีวันนี้ต้องขอขอบคุณมากครับ นี้ เราได้ทำบุญด้วยกันครับ ผมอาสาเป็นสะพานบุญให้ เดี๋ยว วันไหนมีโอกาสดีๆก็จะได้ ทำอีกครับ ได้ร่วมบุญกัน ช่วยกันครับช่วยช้างตกงาน คนละนิดคนละหน่อยได้แบ่งแบ่งกันได้คนละสองสามร้อยก็ยังดีครับ ช่วยคนเฒ่าคนแก่ที่ว่า เข้าไม่ถึงโลกโซเชียลครับที่ว่าการช่วยเหลือยังเข้าไม่ถึงครับผมก็เลยอาสาเข้าไปช่วย ครับต้องขอขอบคุณมากครับขอบคุณ ท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านครับ ฝากติดตามเพจน้องมากมีช่องน้องมากมีครับช่อง YouTube น้องมากมี Elephant Thailand ครับเราจะทำความดีไปด้วยกันครับดูครับดูลูกสาวผมครับอาบน้ำเสร็จ ก็จะประมาณนี้ครับ ไม่ต้องฝึกอะไรแล้วครับนอนเกือกนอนกิ้งอยู่อย่างนี้ครับ ชาติที่แล้วเกิดเป็นไส้เดือนหมดละ <laughs> เกิดเป็นปลาไหลบ่ <laughs> ดูครับ เล่นไปเรื่อยครับ ครับเนี่ยครับ ยังอ้วนท้วนสมบูรณ์ดีครับอย่างนี้เนี่ย มามามานั่น มันนี่มันมีขวดมีแก้วไดมา อือมา เฮ้ย นะครับ เดี๋ยวให้มังมียืนยืนให้ดูนี่ยืน ยืนขึ้นบนสูง ยืนเดี๋ยวเข้าโรงเรียนแล้วไปถึงไหนแล้ว <laughs> ให้ยืนแต่จะนอนครับ ดูครับเล่นครับเป็นช้างขี้เล่นมากได้อ่ะบนสูงยืนขึ้น ยืนใหญ่ ยืนยืนยืน ยืนขึ้นยืน โอ้ไม่ยอมเลยครับไม่ยอมเอาหวัดดีก่อนหวัดดีหวัดดีแม่แม่ เอฟ ซี ที่อุดหนุน เพจหนูหน่อยเร็วที่ช่วยหนูน่ะดีสวยโอ้ ไม่ครับกินอย่างเดียวกินไป ให้ทำอะไรก็ไม่ทำครับเลี้ยงให้เขาอ้วนท้วนสมบูรณ์อย่างเงี้ยดีแล้วครับ ครับปล่อยเขากินหญ้าเดินเล่นครับ ไปเรื่อยครับ วันนี้ ได้ ไปทำความดีครับไปได้ไปช่วยช้างที่ว่าตกงาน ถ้ามีโอกาสคราวหน้าก็จะแจ้งประชาสัมพันธ์ให้ทราบอีกครั้งครับว่า ถ้าแม่แม่ เอฟ ซี คิดว่าดีเป็นการช่วยเหลือ คิดว่าดีก็ คอมเมนต์ให้กำลังใจ พูดคุยทักทายกันได้นะครับ เพจน้องมากมีอาสา ไปช่วยครับช่วยช่วยด้วยความบริสุทธิ์ใจครับ มามาละมาดู <laughs> ไปไปเล่นกับเขาเขาจะชนเอานะ ดูครับ อาบน้ำเสร็จก็ ทาแป้ง <laughs> นะครับทำตาเหลือกครับ เดี๋ยวก็นอนเกือกนอนกิ้งครับไม่ต้อง ทำอะไรหรอกครับ ปล่อยให้เขาได้สบายครับเดินเล่นเล่นดินเล่นอะไรจะได้ไม่เครียดครับ เล่นกับน้องไข่มุกเด้อเออนั่นแหละนะครับ น้องไข่มุกครับเดี๋ยวถ่ายฝากแม่แม่ เอฟ ซี เนี่ยครับ น้องไข่มุกกับพี่มากมี เฮ้ย ไปใช่นั่น เนี่ยครับน้องมากมีก็ ยี่สิบเก้ามีนานี่ก็เต็ม ไอ้ยี่สิบเก้าเมษายนนี่ก็เต็ม มามามา เต็มสองปีครับ อีก หนึ่งเดือนกว่าครับ จะครบสองปีแล้ว เนี่ยครับทางทองคูณครับแม่เจ้านาโนครับ อันนี้แม่ควานเขา ไปตัดต้นไม้มาให้กินต้นมะเดื่อ <laughs> ไปใช้เลยโอ้ได้กล้วยลายเลย
โอ้ยปวดจะย่านนะเราหาย
อืม
ตัดมาก
ครับ เอาบ่มไว้พอดีแล้ว ครับ เนี่ยก็ท้องใกล้คลอดแล้วครับเจ้า เนี่ย แม่เจ้านาโน นะครับตัวนี้ก็ไปถูกับเขาเล่นกับเขาไป ปล่อยให้เขาเล่นกันครับ ดูถ้าเข้ากลุ่มก็ประมาณนี้ ร้องลั่นเลย เอ๊ะ ย้อนแสงมา เฮ้ย ดีใจ คิดว่าเป็นแม่ตัวเองบ่ล่ะ แม่เจ้านาโนได้นี่ แล้วคันไปถูเขาเรื่อยครับ มวนมันยั้งนั่น มามา
เออ
มา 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 มาเร็ว
มาสิมุกโยงไม่จออ่อนมากนะ
นี่ครับ มามามา กินได้บ่นะ ยืนขึ้นบนสูง ยืน ยืนขึ้นสูงสูง สูง ยืนขึ้น
เออนุ่ม